ซาเนียเขาได้รับคำสั่งจากแม่ว่ามีน้องเล็กนะลูกที่น้องอาจจะเดินไม่ไม่เป็น น้องซาเนียต้องคอยเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็คอยจูงมือน้องนะคะ ทุกคนทุกคนดูเหตุการณ์หลังจากนี้นะคะ แม่ไม่คิดเลยว่าเด็กสามขวบจะทำอะไรได้มากมายขนาดนี้ แม่ชื่นใจที่สุดเลยค่ะ แล้วน้องเล็กก็น่ารักมาก พี่ซาเนียเดินจูงมือก็คือเดินตาม แต่พี่ซาเนียก็คือท่าเยอะไปนั้นหล่อนนะจ๊ะหนักอาการหนักมากเลยค่ะ ลูกสาวแม่ กล้าแสดงออกอะไรขนาดนี้ลูก ตอนแม่เป็นเด็กขนาดนี้แม่ยังไม่กล้าทำเหมือนหนูเลย ซาเนียเอ้ย พี่ดูให้จบนะคะ ความแก่นเซียวของนางนะ ถึงนางจะแก่นแค่ไหนแต่นางก็เวลาเอาการเอางานนางก็ทำได้นะคะ